สวัสดีครับทุกคนพบกับผมครับ kaling วันนี้รายการรีวิวตามใจกูอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามารีวิวริมเส้นตัวใหม่ตัวล่าสัตว์ของโชว์ไทม์กันเลยดีกว่าครับนั่นก็คือ Vinícius Júnior นะครับตัวรองบัลลงดอร์นะครับตัวนี้นะครับผม โดย Vinícius Júnior ร่างนี้นะจะมีเขาเรียกว่าอะไรร่างคล้ายๆกับทางด้านโชว์ไทม์ที่มาก่อนหน้านี้นะที่มีสกิลพิเศษอย่าง Momentum Dribbling นะครับแต่ร่างนี้จะมาในสไตล์ Prolific Winger ร่างนั้นจะเป็นสไตล์ Goal Poacher นะครับโดย boost ที่ผมใส่มาจะเป็น boost นี้นะบอกไว้ก่อนนะ ไอ ดี นี้ไม่ใช่ไม่ใช่ ไอ ดี ผมนะเป็น ไอ ดี น้องที่เขาเรียกว่าอะไรวะส่งมาให้นะครับให้รีวิวนะแต่น้องเขาไม่อยากแสดงตัวหรือว่าอยากจะแบบโชว์ตัวนะครับว่าเป็นใครนะแต่ขอบคุณน้องชายคนนั้นมากๆนะครับผม โดยวันนี้ร่างนี้นะผมอาจจะไม่ได้อัพตันมากนักนะผมจะอัพประมาณนี้นะตามจริงตันมันก็ตันประมาณหนึ่งร้อยห้าป่ะถ้าผมจะไม่ผิดหนึ่งร้อยห้าหรือหนึ่งร้อยหกนี่แหละนะครับ โดยผมใช้แนวทางการอัพประมาณนี้นะสำหรับวินี้นะครับผมก็จะเป็นหก ศูนย์ เก้า สิบ สิบเอ็ดนะครับสำหรับ Vinícius Júnior ร่างนี้นะครับผม มาดูค่าพลังด้านในของวินีครับ วินีร่างนี้นะครับจะมีส่วนสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกครับอายุยี่สิบสี่นะครับผมเล่นให้ทีมชาติบราซิลเล่นให้กับสโมสรมาดริดถนัดเท้าขวานะครับผมร่างนี้จะมาในสไตล์ Prolific Winger ครับตำแหน่งที่เล่นน่าจะมีหน้าเป้านะครับแล้วก็ปีกซ้ายนะครับปีกต่ำด้านซ้ายตำแหน่งที่แนะนำจะเป็นตำแหน่งปีกซ้ายนะครับผมเพราะว่ามาในสไตล์ Prolific Winger จะได้เป็น off style นะถามว่าเล่นหน้าเป้าได้ไหมได้ครับแต่ว่าผมว่าร่างที่เป็น Goal Poacher ร่างนั้นเก่งกว่านะครับ overall ก่อน boost เก้าสิบแปดครับผม boost แล้วหนึ่งร้อยห้าครับมีค่าพลังเกมรุกเก้าสิบสามครับ ball control เก้าสิบหกการไปกับบอลเก้าสิบสี่ส่งอ่า dribbling เก้าสิบสี่นะส่งสั้นเจ็ดสิบเอ็ดครับส่งยาวหกสิบเก้านะจบสกอร์เก้าสิบนะครับอ่าลูกตั้งเตะเจ็ดสิบแปดครับลูกโค้งแปดสิบสามนะครับมี speed อยู่ที่เก้าสิบห้าครับ speed ต้นเก้าสิบแปด kicking power แปดสิบเก้านะครับ balance เก้าสิบสอง stamina แปดสิบแปดนะครับใช้สองเท้า medium นะส่วนใหญ่ก็จะใช้เท้าขวานะครับสกิลที่ได้มามีเอ้ย boost ที่ได้มามีประมาณนี้นะ สกิลที่ได้มาครับมี double touch ครับผม flip flap ครับ sole control ครับ momentum dribbling ครับ long range curler long range shooting first time shot through passing outside curler สกิลอ่า gamesmanship นะครับผมสกิลที่ผมว่าควรใส่เพิ่มเติมนะสำหรับ Vinícius Júnior นะครับน่าจะเป็นพวก Fighting Spirit นะครับแล้วก็ใส่เป็นอ่า One Touch Pass นะครับแล้วก็ใส่สกิลแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะสกิล ถ้าเป็นตัวสำรองก็ใส่ super sub นะครับแล้วก็ใส่ สกิลไอเขาเรียกว่าอะไรผมจำไม่ได้ว่ะ pinpoint crossing นะครับเผื่อมีจังหวะงัดบอลไปเปิดให้เพื่อนอะไรประมาณนี้อย่างน้อยริมเส้นติด pinpoint ไว้ก็ดีนะครับสำหรับ Vinícius Júnior นะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปส่องฟอร์มวินี้กันเลยดีกว่าครับว่าวินี้ร่างนี้จะโหดจะเฟี้ยวจะเฮี้ยวขนาดไหนไปชมกันเลยครับผมมาส่องฟอร์ม Vinícius Júnior ไปงัดมาให้วินี้โกครับ การหาพื้นที่การหาช่องการไปกับบอลถือว่าดีมากๆนะข้อเสียอาจจะเป็นทางด้านการจบสกอร์แล้วก็ความบางนะที่ทำให้เขาไม่ค่อยจะแบบดีมากนักนะสำหรับวินีร่างนี้คือโดนชนนิดชนหน่อยนี่แทบจะล้มนะครับผมผมแนะนำว่าเวลาจะแบบเลี้ยงก็พยายามเลี้ยงเข้าไปในกรอบเขตโทษนะเพื่อที่จะได้แบบว่าเรียกฟาวล์หรือว่า อ่าเขาเรียกว่าอะไร ทำเรียกฟาวล์ให้เราได้แบบ จุดโทษนะนี่ครับ ดูไฮไลท์ครับงัดมา หาพื้นที่ดีมากครับไม่มีตัวประกบเลยครับสำหรับวินีร่างนี้ ดูครับ เบลลิงแฮมงัดมาให้ครับแล้ววินีครับโดดโคครับนี่ครับเบาๆเข้าไปอย่างนี้เลยทุกคน โคตรตึง และมาอีกแล้วครับตายตัดมายิงครับนี่ ใส่สกอร์ครับผม มา ลุมครับลูกนี้จ่ายมาให้วินี้ซัดเข้าไปครับนี่ ง่ายๆครับทุกคนอาจจะเห็นเป็นลูกง่ายๆนะแต่ตามจริงคือการหาพื้นที่การหาช่องว่างให้ตัวเองด้วยนะ นี่นะมาอีกแล้วครับจ่ายมาครับมาที่วินี้ครับวินี้ว่าไงหักเข้ามาครับโมเมนตัม dribbling แล้วก็ปั่นเบาๆเข้ามาอย่างนี้เลยทุกคน คือมันจะควบคุมบอลดีมากขึ้นนะสำหรับวินี้นะสำหรับร่างนี้ก็ถือว่าดีครับถ้าเทียบกับร่างโชว์ไทม์ที่มาก่อนหน้านี้ที่มี skill พิเศษเหมือนกันนะถ้าเล่นกองหน้าผมเชียร์เป็นร่างนั้นนะครับแต่ถ้าจะเล่นปีกผมเชียร์เป็นร่างนี้นะเพราะว่าร่างนี้เร็วกว่าแล้วก็ผิวกว่านะครับแต่ร่างนั้นจะเป็นทางด้านคมกว่านะครับผม นี่ครับ มาสามประสานนะครับเบลลิงแฮมนะครับลูมินิเก้แล้วก็ Vinícius Júnior ครับ บอลเปิดมาโอ้โหวีนี้ครับซ้ำครับจมูกไวจัดครับลูกนี้ ได้สกอร์เลยครับสำหรับ Vinícius Júnior โหดสัตว์รัสเซียครับ บอลเปิดมาครับโอ้ ลูมิเก้โขกก่อนนะติดเซฟแล้วก็วีนี้ซ้ำเข้าไปครับนี่ครับไม่มีจังหวะให้ได้ เซฟเลยครับมาอีกแล้วครับความเร็วหนีลูเบนดิอาร์ตมาลูเบนดิอาร์ตว่าไงลูเบนดิอาร์ตว่าไงเนี่ยดับเบิลชัดแล้วก็โดนชนครับเรียบร้อยครับได้จุดโทษครับ เนี่ยการเรียกจุดโทษของวินี้มันดีตรงนี้ครับแล้วก็เป็นคนสังหารจุดโทษครับ นี่ครับเบาๆอย่างนี้เข้าไปครับโอ้โหได้สกอร์นี่ มา มาดีใจกับกาก้าครับนี่ โอ้โห การเล่นครับไปแล้วโรดี้จ่ายมาถึงลุมลุมปาดมาถึงวินี้วินี้ว่าไงช็อตนี้เห็นด้านในโล่งๆครับขอหักเข้ามาด้านในแล้วลัดซัดเต็มข้อทุกคนดู โอ้โหเท้าหนักนะ โดยที่ผมอัพมานี่แล้วโบทัสหนีมาดูหนีเบนไว้มาตัดเข้ามาด้านในอีกแล้วครับหนีคิมมิดมาอีกแล้วก็ขอรอดม่วงอีกรอบโอ้โหชนเสาเข้าไปครับ โอ้โหอย่างเวอร์ แฮตทริกเลยครับเรียกจุดโทษตัดก็มายิงเองสองลูกครับทุกคน ดูช็อตนี้ครับนี่ครับตัดเข้ามาด้านในครับไม่มีตัวเข้าครับซัดเลยครับช็อตนี้โอ้โห บอลไปอย่างไฟครับดอนดารุม่าถึงกับเซฟไม่ได้เลยครับ โอ้โหโหดเกิน นะครับตัดเข้ามาในอีกรอบหนึ่งครับแล้วก็ซัดเข้าไปนะ เนี่ยเดี๋ยวเราไปตัดเกรดกันดีกว่าว่าวินี้ร่างนี้ผมจะให้เกรดประมาณเท่าไหร่นะเพื่อนๆคิดไงลองคอมเมนต์มานะครับผม เป็นยังไงบ้างครับกับวินีร่างนี้ส่วนตัวผมชอบอยู่นะ เป็นตัวหนึ่งที่เล่นริมเส้นได้ดีมากๆนะครับ ลงไปทั้งหมด สิบสี่ เกมครับ ซัดไป สิบเอ็ด ประตูกับสองแอสซิสต์เฉลี่ยเฉลี่ยเฉลี่ยแล้วก็มีส่วนร่วมเกือบทุกเกมนะครับผม ก็มีจังหวะตัดเข้าในยิงคมๆไม่เห็นหลายจังหวะนะ ข้อเสียอาจจะเป็นความบางนะครับสำหรับวินีนะ แล้วก็การจ่ายบอลนะ จ่ายบอลได้ไม่ค่อยดีนะ ข้อดีคือพลิ้วมากๆสำหรับวินีร่างนี้นะ ยิ่งมากับสกิลพิเศษอย่าง momentum dribbling นะครับ ถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับ แสดงผลเมื่อนับไปหกนับมาหกล็อกจากฝั่งตรงข้ามนะ จากเส้นประตูฝั่งตรงข้ามนะครับนับมาหกล็อกนะ เขาก็จะแบบควบคุมบอลหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรวะ ไปกับบอลได้ดีมากขึ้นนะสำหรับ Vinícius Júnior เป็นตัวหนึ่งที่ผมบอกเลยใครใครขาดสายริมเส้นตายตัวตัดเข้ามาด้านในนะ ผมแนะนำนะ แต่ถ้าใครมีร่างเก่าอยู่แล้วผมว่าใช้ร่างเก่าน่าจะดีกว่านะ ผมรู้สึกว่าร่างเก่าอ่ะ ถ้าแบบร่างเก่ามันจะเป็นแบบ goal poacher อ่ะ ใครที่จะเอาไปเล่นหน้าเป้าผมแนะนำว่าเล่นร่างเก่าดีกว่านะครับ แต่ถ้าใครจะเอาไปเล่นแบบ ปีกก็ตำแหน่งนี้ก็ได้นะครับสำหรับ Vinícius Júnior เป็นตัวหนึ่งที่เก่งใช้ได้เลยครับสำหรับผมผมรู้สึกว่าน่าจะคุ้มสุดในแพ็คนะทำไมผมถึงให้คุ้มสุดในแพ็คเพราะว่า อ่า เบลลิงแฮมก็มาในสไตล์ box to box ส่วนอ่าทางด้านโรดี้ก็มาในสไตล์ orchestrator นะซึ่งเป็นสไตล์ที่ผมไม่ค่อยชอบนะ ถ้าเบลลิงแฮมมาในสไตล์แบบเขาเรียกว่าอะไรวะ hole player หรือ creative playmaker อะไรพวกนี้น่าจะดีกว่านะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับการรีวิว Vinícius Júnior นะเพื่อนๆอยากให้รีวิวตัวไหนอยากให้พูดถึงนักเตะตัวอะไรเอ้ยลืมตัดเกรดเลย ผมขอให้อยู่ที่ประมาณ แปดจุดห้า เต็ม สิบ นะครับสำหรับ Vinícius Júnior ข้อเสียจะเป็นทางด้านความบางแล้วก็การส่งบอลนะครับอย่างที่บอกไปนะครับอ่าประมาณนี้นะเพื่อนๆอยากให้รีวิวตัวไหนอยากให้พูดถึงนักเตะตัวอะไรลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ดูนะครับถ้าผมมีผมก็จะมารีวิวให้นะหรือมีเพื่อนๆคนไหนที่มีนักเตะอยากให้รีวิวก็ลองส่งชื่อมาส่งนักเตะที่ตัวเองมีมาลองส่งมาดูนะเผื่อผมอยากรีวิวเดี๋ยวผมจะรีวิวให้นะ ก็ประมาณนี้ฝากช่องทางการติดต่อเหมือนเดิมครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Instagram TikTok นะครับฝากเข้าไปกด Follow ฝากเข้าไปกดติดตามนะครับแนวทางการอัพนักเตะต่างๆ อยู่ภายในช่อง YouTube เอ้ยอยู่ในอยู่ภายในช่อง Facebook แล้วก็ TikTok นะครับฝากเข้าไปดูฝากเข้าไปกดชมก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้คำพูดคำจาอะไรไม่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับฝากกดติดตามกันด้วยเด้อบ๊ายบายครับขอบคุณครับ